ข้างหลังผมนี้เป็น ใบโพหรือต้นโพนั่นเองนะครับ มีหลายใบ แต่ละใบก็ คิดซะว่าเป็นคนคนหนึ่งแล้วกัน โพโพธิ ก็หมายว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองแล้ว นะโดยใช้บัตรประชาชน นะ มา สั่ง กลไก รัฐ ซึ่งกลไกรัฐนั้น ก็ต้องเรียนรู้กันไม่ยาก ตามผังที่ผมจะได้อธิบายต่อไปเนี้ย นะเป็น ผมดู คลิปต่างๆดูของสื่อต่างๆแล้วอธิบายเรื่อง รัฐบาลตู่8 ปีเนี่ยงงกันหมดสับสนหมดชาวบ้านดูไม่รู้ แล้วก็มีช้อยให้เลือกด้วยนะ ว่าจะเอา20ปี57ปี60 62นะฮะ ซึ่งถ้ารู้หลักวิชาแล้วไม่ต้องมาถามกันให้วุ่นวายอย่างนี้ ชี้เปี้ยงเลยนะปี62ถูกหลักวิชานะแต่มันขัด กับความรู้สึกที่ทุกคนอยากจะได้ ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าเรามีอคติไงอคติเพราะเราไม่ชอบไงเราก็เลยอยากให้ จัดการเถอะก็เลยจะเชียร์ปี57แต่ตามหลักวิชาแล้วมันต้องปี62ฮะนะแต่ทีนี้ ถึงแม้จะเป็นปี62นะฮะ ก็มี ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็มีกลไกหนึ่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยกลไกเนี่ยเมื่อท่านดูปุ๊บเนี่ยท่านเข้าใจเนี่ยนะ ท่านก็โยกไปที่กลไกนั้นอ่ะคือกลไกที่ผมให้ดูเหมือนกับเป็นเครื่องจักรอะไรสักอย่างหรือเหมือนเป็นหน้าปัดคอนโซลอะไรสักอย่าง นะฮะเหมือนหน้าจอแป้นคอมพิวเตอร์ท่านก็ต้องกดปุ่มนั้นปุ่มนี้ใช่ไหมฮะเหมือนกัน อันนี้เหมือนกันท่านอยากได้ประเทศไทยใหม่ ที่ไม่ใช่อยู่ในปี60รัฐธรรมนูญปี0ท่านก็กดเอาอันนี้ ก็เหมือนกับโยกอะโยกไปใช้รัฐบาลเฉพาะกาลท่านก็ กดรัฐบาลเฉพาะกาลที่รัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ย มันจะเกิดได้ก็เกิดด้วย2วิธีนั่นเองคือวิธีรถถังกับวิธีบัตรประชาชนเนี่ยเกิดจาก2วิธีวิธีรถถังก็รู้อยู่แล้วทหารมาทำรัฐประหาร นะแล้วก็ได้หมดทุกอย่างอำนาจของรัฐได้หมดนะนั่นเขาใช้รถถัง รถจึงเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล แต่บัตรประชาชนก็ทำได้เหมือนกับรถถังนั่นแหละ พูดง่ายรถถังบัตรประชาชนเท่ากันมีค่าเท่ากัน นะ เป็นผู้ที่ไปใช้อำนาจรัฐเบ็ดเสร็จสูงสุดเพราะว่าบัตรประชาชนก็สามารถที่จะสร้างรัฐบาลเฉพาะกาลได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำให้ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ ลงทุนนะ ใช้บัตรประชาชนนะฮะ สั่งไปเอา รัฐบาลเฉพาะกาล ไปเอาอย่างไรทำอย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างในนะแต่ว่าคลิปที่ผมจะให้แนะนำต่อไปเนี่ย เป็นคลิปที่จะแนะนำให้ได้รู้จักกลไก ของการกลไกของไอ้ ตัวรัฐบาลอะตัวรัฐบาลมันมีกี่ประเภทกี่แบบกี่แนวมันเดินทางยังไงตัวรัฐบาล เราจะใช้รัฐบาลแบบไหนประเภทไหนอย่างเงี้ยอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อดูคลิปผมแล้วท่านเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วท่านไม่พึ่งพา สื่ออีกต่อไปละเพราะสื่อก็ไม่รู้เรื่องอธิบายท่านท่านก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอาจารย์ท่านก็ไม่ต้องไปถามละก็อธิบายมันไม่รู้เรื่องเอาแม่ ถามคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนกันแล้วท่านจะพึ่งใครอ่ะ <laughs> คิดแล้วน่าขบขันมากในประเทศนี้ นั่นคือประเทศไทยเราเป็นประเทศไทยตัวปลอมฮะผมพูดอยู่เสมอประเทศไทยตัวปลอมเพราะไม่รู้หลักวิชาที่ถูกกันเลยแล้วตั้งก็ ตั้งผิดหลักวิชาแล้วก็ไปอย่างผิดๆกันดุยๆอย่างเงี้ย ไปกันพูดอธิบายกันข้างๆคูๆไป พูดง่ายผูกปมผิดปมต่อยก็ผิดอีกปมผิดกันเรื่อยจ้ะจนกระทั่งคิดว่าเออนี่คือมาตรฐานแล้ว ก็อยู่กันอย่างเงี้ยอย่างงงๆเงี้ย ที่ท่านงงทุกวี่ทุกวันเนี่ย และสิ่งที่ ชัดเจนที่สุดก็คือท่านแยกถูกแยกผิดแยกไม่ได้เลยเวลามีปัญหาเงี้ยอย่างเช่นจะถามปี57ดี60 62ดีถ้าท่านรู้หลักวิชาอย่างผมท่านฟันเปรี้ยงไปเลยไม่ต้องไป57ไม่ใช่60ก็ไม่ใช่ต้อง62นะตามรัฐธรรมนูญปี60แล้วก็พระมหากษัตริย์ นะฮะผ่านกระบวนการนั้นเขาจึงนับตรงนั้น พอนับตรงนั้นปุ๊บเนี่ยท่านไม่อยากให้ อยู่นานนะช่วงจังหวะที่เบรกเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ โยกคันโยกไปใช้รัฐบาลเฉพาะกาลได้เลยนะโดยใช้บัตรประชาชน ประชาชนก็เอามาสิเก็บไว้ในกระเป๋าให้มันเสียของทำไม ก็มาใช้ดิครับ <laughs> เอามาใช้อำนาจรัฐเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ยมันคืออำนาจแห่งรัฐนะครับ แต่ท่านไม่ค่อยได้ใช้จะใช้ทีไรก็ถูกโฆษณาชวนเชื่อให้ไปเลือกโจรเบอร์นั้นเบอร์นี้นะท่านก็เข้าคูหาแล้วไปเลือกเบอร์โจรเบอร์นั้นเบอร์นี้ทีแล้วก็มานั่งดูโจรเล่นเกมการเมืองกัน ท่านทำทำไม ผมถามหน่อยท่านทำทำไมแบบนี้นะเด็กรุ่นใหม่มันไม่เอาแล้วนะไอ้การเมืองมันไม่อยากได้แล้วนะ มันถึงดีดดิ้นกันแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้กลเกมการเมืองก็ไปเป็นเหยื่อของไอ้ชูสามนิ้วซะเนี่ย นะซึ่งก็ผิดอีกเห็นไหมเพราะแยกไม่เป็นไง แยกไม่ได้ว่าชูสามนิ้วมันคือของผิดเขาแยกไม่เป็นกันนะ เนี่ย จึงผิดกันอยู่ในผิดซ้ำผิดซ้ำผิดซ้ำซ้อนกันอยู่เงี้ยติดอยู่ในเขาวงกตของตัวเองถ้าแยกเป็นนะไอ้เขาวงกตเนี่ยท่านจะรู้แล้วอ๋อไอ้เส้นทางนี้มาแล้วเส้นทางนี้ไม่ใช่ ท่านขีดกาเครื่องหมายก็เหมือนแยกถูกผิดถ้าเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดเองอะไอ้ช่องทางที่ว่า จะทำให้พาวนไม่วนละแล้วมันจะเหลือทางที่ใช่ ในสุดก็เจอเพราะท่านแยกออกไงแยกถูกแยกผิดเป็นทีนี้ท่านแยกไม่เป็นกันอ่ะนี่ไงแยกไม่เป็น เพราะนั้นดูงานผมแล้วท่านจะไม่ไปพึ่งพา สื่ออีกต่อไปละท่านจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองดังนั้นผมจึงมายืนที่ต้นโพไงเพื่อยืนยันว่าท่านจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองเลย โดยไม่อาศัยสสพรรคการเมืองกันเมืองอีกต่อไปละ ฉันจะสถาปนาตัวเองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลด้วยระบบใหม่ไม่ใช่ระบบแบบนี้ เป็นระบบใหม่ของโลกเลย ที่ประเทศไทยเป็นต้นแบบของโลกด้วย ประชาชนปกครองตัวเองได้เลย มีระบบมารองรับไว้ให้เรียบร้อยผมออกแบบไว้ให้เรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้ว เหลือแต่เมื่อไหร่จะเป็นใบโพธิ์ หรือต้นโพเพราะจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ปกครองตัวเองได้เลย นี่ฮะ จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนมาลงทุนแล้วครับจำไว้ รถถังกับบัตรประชาชนอันเดียวกัน แต่ใช้รถถังแล้วไม่สง่างาม ทั่วโลกไม่ยินดีต้อนรับ แต่ถ้าใช้บัตรประชาชนแล้วโอ้ทั่วโลกจะสรรเสริญยินดีต้อนรับ ท่านจะเป็นต้นแบบของโลกเลยพลเมืองต้นแบบโลก และท่านจะมีความมั่งคั่งสูง นะ บัตรประชาชนจะทำให้ท่านบัตรประชาชนจะสร้างมูลค่าให้กับท่านถึง4ล้านถึง32ล้าน ทำได้อย่างไร ก็เข้าดูสิครับเทคนิคมันมี นะ เมื่อรู้เทคนิคก็สามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เพราะรู้เทคนิคไงมันจึงเป็นไปได้ นะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้ เศษกระดาษใบหนึ่งที่ผมเห็นแล้วรำคาญในพวกสื่อทั้งหลายไปถามอาจารย์ทั้งหลายก็ตอบอะไรไม่รู้เรื่องกันประชาชนฟังไงก็ไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง แต่ถ้าดูเศษกระดาษผมเนี่ยท่านเข้าใจแจ่มแจ้งเลยแล้วไม่ไปถามสื่ออีกเลย นะ จะไม่ไปถามสื่ออีกเลยท่านจะเข้าใจรู้เรื่องเลยสั่งกำหนดได้ด้วยและใช้เป็นด้วยนั่นแหละครับท่านต้องโยกไปที่รัฐบาลเฉพาะกาล โดยใช้บัตรประชาชนสั่งโยก แล้วท่านก็จะได้รัฐบาลเฉพาะกาลแล้วก็สร้างนอมใหม่ที่ท่านอยากจะได้นอมใหม่ แค่เนี้ยประเทศก็เกิดใหม่แล้วออกหลุดจากวงจรอุบาทแล้ว โปรดตั้งอกตั้งใจดูนะ อย่ามองข้าม เพราะท่านติดอยู่ในวงจรอุบาทออกไม่ได้ถึง90ปี 90ปียังวนกันอยู่ยังออกไม่ได้เลยแล้วท่าน จะไม่ดูไม่ได้หรอกท่านต้องดู เพราะท่านไม่มีทางเลือกและนี่คือทางเลือกใหม่ที่ดีที่สุด หวังว่า คงจะเกิดปัญญากันเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานที่ปกครองตนเอง กันได้แล้วนะเอาละขอเชิญดูเศษกระดาษใบหนึ่งของแอดธรรมาธิปไตย เพื่อ เป็นผู้รู้กัน นะเอาละ ขอเชิญครับ